สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือห้องเรียนครูสอนอย่างไร แล้วครูจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างไรให้นักเรียนถึงซึ่งสิ่งที่เด็กต้องการ เมื่อวันนี้เนี่ยเรามี
ครับ
นิคเนมที่ชื่อว่าหลักสูตรระดับปฐมวัย
ครับ
และหลักสูตรระดับประถมศึกษาตอนต้นป หนึ่ง ถึงป สาม มันจึงถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ในวงการศึกษาเราพูดถึงกันเยอะ แล้วมันก็สร้างความตื่นตัว มันสร้างอะไรใหม่
ครับ
ๆ ให้กับวงการศึกษา และก็วงแวดวงของโรงเรียนห้องเรียนของเรา มองกลับไปของเดิมที่เรามี มันจึงทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยผสมผสานกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learning Talk ครับพื้นที่แห่งการเรียนรู้การศึกษาการเรียนรู้ของประเทศไทย ความเปลี่ยนแปลงของการศึกษาของไทยที่เชื่อมโยงกับโลก วันนี้ผมอยู่กับทั้งสองท่าน ผมคิดว่าคุณผู้ชมรอแน่ๆเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่หลักสูตรที่รอคอยครับหลักสูตรฐานสมรรถนะ ผมอยู่ท่านผอ.ภูริวัฒน์นะครับคำอ้ายกาวินครับผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา แล้วก็อาจารย์จรูญศรีผมเรียกอาจารย์จรูญศรีนะครับอาจารย์สุแทบไทยไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการจริงๆอาจารย์จรูญศรีเนี่ยเรียกว่าถ้าถ้าเราเป็นครูเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในคลินิก ซึ่งถ้าเข้าไปในคลินิกก็มีทุกเดือนนะครับที่จะต้องเจออาจารย์ คราวนี้ผมต้องถามท่านผอ.ครับว่าทำไมอยู่ดีเนี่ยเราถึงเพิ่งเริ่ม เพราะว่าคนอาจจะแบบโอ้โหหลักสูตรฐานวัดคุยกันมาเป็นสิบปีแล้วทำไมเราเพิ่งเริ่มครับ
จริงๆ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของสมรรถนะ หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาศักยภาพนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ความสามารถ ในการ ใช้ชีวิตการศึกษาหรือว่าการพัฒนาตนเองเนี่ยจริงๆในตัวนี้เนี่ยของเราเนี่ยเรามีตั้งแต่หลักสูตร ห้าหนึ่ง
อืม
จริงๆในสมรรถนะของ ห้าหนึ่ง เนี่ยเราก็มีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร
ครับ
ทั้งห้าสมรรถนะ แต่ว่ากระบวนการการสื่อสารหรือการรับรู้ความเข้าใจเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ให้ให้ความสำคัญหรือการหยิบตรงนั้นเข้ามาทำในห้องเรียนอย่างเป็นจริงเป็นจัง มันจึงทำให้เรามองว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเพิ่งมาพูดถึงเรื่องสมรรถนะหรือเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็มีการมาอยากได้หลักสูตรที่ชื่อว่าสมรรถนะหรืออะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยเราก็ทำแต่ว่าสิ่งที่ณปัจจุบันนะครับ เราก็เลยดึงความชัดเจนตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาให้มากขึ้นประกอบกับยุคสมัยการรีวิวการศึกษาเอกสารอะไรเพิ่มเติม เราก็เห็นว่ามันมีสมรรถนะอย่างอื่นที่ค่อนข้างจะ มีความสำคัญเพิ่มเติมเข้ามา เราก็เลยจึง ปรับกระบวนการในการ implement หลักสูตรตรงนั้นขึ้นมา เป็นหลักสูตร ประถมศึกษาและก็หลักสูตรประถมวัยของ หกแปด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นมีมหนึ่งที่ <laughs> เราเรียกว่าเป็นมีมด้านการศึกษาที่ทุกคนอยากเห็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่กระบวนการว่ามันจะชื่ออะไร แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือห้องเรียนครูสอนอย่างไร แล้วครูจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างไรให้นักเรียนถึงซึ่งสิ่งที่เด็กต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวันนี้เนี่ยเรามี
ครับ
นิคเนมที่ชื่อว่าหลักสูตร ระดับปฐมวัย
ครับ
และหลักสูตรระดับประถมศึกษาตอนต้นป หนึ่ง ถึงป สาม มันจึง ถือว่า เป็นเรื่องใหม่เป็นมีมที่ในวงการศึกษาเราพูดถึงกันเยอะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีอีกประการหนึ่งคือมันสร้างความตื่นตัวมันสร้าง
ครับ
อะไรใหม่ๆให้กับวงการศึกษาแล้วก็ วงแวดวงของโรงเรียนห้องเรียนของเราถึงซึ่งถือว่าพอเราพูดถึงตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันมองกลับไปของเดิมที่เรามีมันจึงทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยผสมผสานกัน
คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้ว
อย่างครบรสขึ้นมา
ตอนนี้เรามีหลักสูตรอยู่สองสามหลักสูตรอยู่ในโรงเรียนเดียวกันก็ได้
ครับ ใช่ ใช่อ่าในในโรงเรียนเดียวกันอาจจะอาจจะเกิดความสับสนแต่จริงๆถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันต้องเอามาบูรณาการยำกันใหม่เป็นหลักสูตรสถานศึกษาที่
อืม ครับ
ที่สามารถเดินไปในหลายช่องได้แต่อันนั้นอ่ะมันก็จะลำบากและมันสร้างความ
อืม
สับสนวุ่นวายให้กับคุณครูพอสมควร
ครับ อืม
แต่ทางที่ดีก็คือสิ่งที่เรามีนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรห้าหนึ่งตัวเดิม
ครับ
แล้วเราก็ปรับกระบวนการเปลี่ยนกระบวนการเรียนปรับกระบวนการเรียนเปลี่ยนการสอน หลักสูตร ซี บี ฐานสมรรถนะที่เราพัฒนาขึ้นมาตามกรอบแล้วเราใช้ ในโรงเรียนนำร่องของพื้นที่นวัตกรรมก็ก็มีส่วนหนึ่ง แต่ก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงกันในวันนี้ก็คือหลักสูตรที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นหลักสูตรปฐมวัยหกแปดกับหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้นป
ครับ
หนึ่งถึงป สาม อันนี้มันก็เป็นกระบวนการที่เราพัฒนา
อืม
ร่างแนวทางของ
ครับ
การที่จะทำให้เด็กสามารถที่จะแสดงความสามารถของตัวเองแสดงศักยภาพของตัวเองขึ้นมาให้ชัดขึ้น แล้วเราก็สร้างความมั่นใจในเรื่องของการปลดล็อกวิธีการประเมินของคุณครูให้มากขึ้นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอส่วนกลางเราไม่มี backup อะไรบางอย่างไปให้คุณครูเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าตัดสินใจว่าเอ๊ะอันเนี้ย
ครับ เขาจะออกจากวิชานั้นไหมอ่า
อันนี้ยังไงจะจะเอาไปบูรณาการยำรวมกันชื่อวิชาเดี๋ยวของฉันไม่มีของเธอไม่มี
ครับ
เราก็สลาย วิชาแต่จริงๆคำว่าบูรณาการเนี่ยเราก็พูดถึงกันมานานแล้วแต่มันไม่เกิดภาพสักทีอันนี้ต้องขอบคุณความกล้าหาญของ
อืม ครับ
<laughs> ดรจรูญศรีท่านผอท่านรองเลขาท่านวิษณุกับผู้บริหารระดับสูงของเราในช่วงนั้นที่กล้าที่จะทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ครูมี
ครับ ครับ ตัดสินใจ
backup ที่ดี
จริงๆก็ฝ่าดงไฟมากนะครับอาจารย์เพราะว่าช่วงนั้นนี่
ทีนี้ครูก็เกิดความมั่นใจ โอ้โหอย่าว่าดงไฟเลยครับเราเรียกว่าเป็นกระสุน
<laughs> โอ้ ก็
แต่ตำบลกระสุนตก
ตำบลกระสุนตกเลยนะ
<laughs> ช่วงนั้นโอ้โห
นักวิชาการกลายเป็นกำมลกระสุนตกโอ้แล้วผ่านกระสุนมาได้ไงครับ
สารทิศ
หนึ่งเทอมแรก
เรามีเกราะที่มีความสำคัญคือเรามุ่งหวังว่าสิ่งที่เราอดทนพยายามทำเนี่ยเราจะเห็นความงามและสิ่งที่นักเรียนจะมีพื้นที่ของตัวเองได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แล้วเราอยากเห็นว่าห้องเรียนต้องเปลี่ยน
อืม ครับ อืม
คุณครู ถ้าเราไม่มีแนวทางจากส่วนกลางครูก็จะไม่ยอมเปลี่ยนถึงแม้เราจะพูดว่าสอนแบบ เน้นนักเรียนเป็นผู้เรียนเป็นสำคัญนะเราปรับวิธีการประเมินหลากหลายนะใช้ performance based assessment นะหรือทำอะไรหลายๆอย่างเงี้ยคุณครูก็ไม่กล้า
ครับ
แต่พอเรามีสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวดรจรูญศรีอาจจะได้เล่าประสบการณ์เพราะว่าลงโรงเรียนเยอะมากแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างสิ่งดีๆ
ครับ อ้าว อืม
เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเป้าเดียวกันแล้วว่า เราต้องการเห็นสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาเกิดขึ้นผมก็ อยู่ข้างหลังไกลๆในช่วงก่อนที่ที่จะมาร่วมทีมตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นว่า คนเนี่ย มักจะ ให้จำเลย
อืม
ทางด้านการศึกษาคือหลักสูตร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอออะไรก็โทษหนึ่งหลักสูตรไม่ทันสมัย
อืม อืม อ่าฮะ
สองหลักสูตร ไม่ตอบสนองความต้องการ
ไม่สอดคล้องกับโลก
ไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน
<laughs> ไม่สอดคล้องกับชีวิตเด็ก
หลักสูตรอย่างนั้นหลักสูตรอย่างนี้ บางทีผมก็อยากจะถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าหลักสูตรที่ท่านหมายถึงเนี่ย
อ่า
หลักสูตรอะไร
อืม
หลักสูตรชาติ
อืม
หลักสูตรสถานศึกษา หรือว่าหลักสูตรอะไร
ครับ
แล้วในหลักสูตรชาติเนี่ยถ้าท่านจะกรุณา บอกเราหน่อยก็ได้ครับว่า มาตรฐานไหนตัวชี้วัดไหนที่มันไม่ทันสมัยอย่างที่ท่านว่า
อืม
ท่านท่านช่วยแนะนำเราด้วย
ครับ
เราก็จะได้เอามาปรับว่าตัวชี้วัดต่างๆทั้งหมดเนี่ย ทั้งมาตรฐานทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ของเรา หลายร้อยมาตรฐานเจ็ดตอนนี้เราก็พยายามขมวดรวมเจ็ดร้อยเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัวชี้วัดในเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยอันไหนครับที่มัน
อืม อ๋อ
มันไม่ทันสมัยอย่างที่ท่านว่า
ท่านผอบอกก็คือบอกมาเลยจะได้ชัดๆจะได้มาแก้ให้ตรงจุด
มันไม่เออ ใช่ ใช่เพราะว่าทุกคนพูดคำใหญ่มากหลักสูตร
อ่า อืม ครับ
ผมก็เลยตกลงคือ ไม่อยากเห็นว่าหลักสูตรเป็นจำเลย แต่จริงๆอ่ะเมื่อเราไปดูนะฮะว่า
โอเค
competition มีไหมมีเอ
อืม
ไอ มีไหมในหลักสูตรเรามีตัวชี้วัดเรามี
อืม อืม
มีหมดทุกด้านว่าประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองภูมิศาสตร์อะไรต่างๆ
ครับ
อยู่ครบทั้งหมดที่เราสอนกันปัจจุบัน
อืม
แล้วเราก็ต้องกลับมามองว่า สิ่งไหนที่ ที่มันมันไม่ใช่หรือว่ามันขาดอะไรไปเราก็ต้องตกผลึกว่าเพราะฉะนั้นหกแปดเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเห็นต้องการเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนห้องเรียน
อืม
เปลี่ยนตัวโรงเรียน ด้วยแนวทางการใช้หลักสูตรของหกแปด
อืม
มันจึงเป็นเครื่องมือและกลไกที่สำคัญและเราเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาที่ชัดเจน
ครับ หกแปดเป็นเครื่องมืออาจารย์จรูญศรีอยู่กับ
ครับ
อาจจะเรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่ต้นๆเนาะ
ค่ะ
อาจารย์อยู่ตั้งแต่ตอนไปเขาเรียกไป onsite ในแต่ละภาค จนกระทั่งเปิดคลินิกณปัจจุบันนี้คุณครูเป็นยังไงบ้างครับที่เขามาร่วมวงกับอาจารย์เนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ อืม จริงๆแล้วก็ตั้งตั้งแต่เราเราใช้หลักสูตรตั้งแต่
ครับ
พฤษภาใช่ไหมคะสองห้าหกแปดมาจนถึงตอนเนี้ย
ครับ
ก็คือจบภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ในสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นในตัวของคุณครูผู้สอนนะคะก็คือความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
โดย โดยการทำงานของส่วนกลางเนี่ยเรามีบุคลากรที่ค่อนข้างจำกัดในการที่จะดูแล
นั่นน่ะสิครับผมก็โอ้โหสำนักวิชาการนี่แบบ
โรงเรียนทั้ง ทั้งภูมิภาค
อาจารย์ตอนนี้โรงเรียนของอาจารย์นี่ล่าสุดนี้เท่าไหร่ครับที่เข้าร่วมเนี่ย
ทั้งทั่วประเทศเนี่ยค่ะค่ะ ค่ะ ล่าสุดตอนนี้ก็คือ สี่พัน สามร้อย
โอ้โห
อ่าไม่ใช่ค่ะ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม โรงเรียนค่ะ
ก็ยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในระดับ สี่พัน อัพขึ้น
อยู่ในระดับสี่พัน
อืม
อัพค่ะคือ เอ่อแล้วล่าสุดเนี่ยได้มีการยืนยันข้อมูลกับโรงเรียนไปว่ายังยังอยู่กับเราไหมนะคะก็
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ตอบมามากกว่ามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ค่ะส่วนใหญ่ก็ยังอยู่
ครับ
มีส่วนน้อยที่ที่ ออกไปแต่ว่าในในในมิติของการออกไปเนี่ยก็ออกไปในมิติที่ว่าเนื่องจากเขาเป็นโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม
อืม อ๋อใช่เพราะว่ามีนโยบายครับคือเขาก็มีหลักสูตรของเขาอยู่
ซึ่งมันมีพรบอะไรรองรับใช่ค่ะ ใช่
ใช่
อ่
ค่ะเขาก็มี
ครับตอนนั้นเราก็มี
า
ซี
เงื่อนไขอะไร
ครับครับ
บีอีที่ทำไป
ของเขาอยู่
ครับ
แล้วมีอะไร
แต่ โรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมบางส่วนก็ยังใช้หลักสูตรปฐมวัยอยู่
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
งั้นผมถามอาจารย์จรุนศรีเจาะลงไป
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนพวกนี้ก็จะมีทั้งเล็กกลางใหญ่เนาะเอาโรงเรียนสพฐที่เข้าก่อนอาจารย์พบปัญหาโรงเรียนใหญ่เล็กกลางนี่ต่างกันไหมครับเขาสะท้อนไหมครับเท่าที่อาจารย์ลงไปพื้นที่มาทีมเนี่ย
ค่ะ เอ่อ ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะคือในในโรงเรียนที่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ลงไปดูเนี่ยความพร้อมของ
ครับ อืม
ของสิ่งที่เขาเรียกว่าปัจจัยนะคะที่จะช่วยให้การจัดการเรียนการสอน
ครับ
อ่าประสบความสำเร็จตามตามกรอบแนวคิดที่ที่เราวางไว้เนี่ยค่อนข้างจะพร้อมมากกว่า
อืม
อ่าอย่างเช่นเราบอกว่า เวลาที่เราจัดการเรียนการสอนเนี่ยเด็กอาจจะต้องได้ ลงมือปฏิบัติ
ครับ
ใช่ไหมคะอาจจะต้องสมมติว่าเราให้มีการใช้เทคโนโลยีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โรงเรียนที่ใหญ่ค่ะเขาก็จะมีห้องอย่างบางโรงเรียนที่ไปเนี่ยมี สมาร์ทจออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีความพร้อมมากกว่า
ใช่ค่ะสำหรับเด็กที่จะไป อย่างสมมติว่าเราสอนภาษา
ครับ
ใช่ไหมคะให้รู้ความหมายของภาษาคุณครูมีรูปภาพขึ้นมาให้แล้วให้เด็กอาภาพที่เห็นเนี่ยจะใช้แทนคำว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะไปลากพยัญชนะ
อืม
สระ วรรณยุกต์อะไรมาต่อกันเป็นคำที่มันสื่อความหมายถึงสิ่งถึงภาพอันนั้นนั่นคือความพร้อมของของโรงเรียนแต่ว่าบางโรงเรียนขนาดเล็กที่ที่ลงไปเนี่ยนะคะก็ยังใช้เป็น
ครับ อืม
กระเป๋าผนังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ที่เขาออกแบบกันเอง
ใช่ค่ะที่เป็นสื่อที่คุณครูทำเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความความแตกต่างกันแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะที่ที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็
ครับ
ถามว่าทำไมท่านผอ.เพราะเขาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งจริงๆเขาจะ
อืม
มองข้ามตรงนี้ไปก็ได้ถามผอ.ว่าทำไมผอ.ปัจจัยอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเข้าร่วม
ครับ ครับ
ก็คือความยืดหยุ่นของของการความเป็นอิสระในการที่จะจัด
อ
วิชาเรียนในการที่จะมาพัฒนานักเรียนอย่างเงี้ยค่ะเขามีความเป็นอิสระว่าไม่ต้องมาติดกรอบว่าต้องชื่อวิชาแบบนี้ชื่อวิชาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ืม แสดงว่าโจทย์ของโรงเรียนใหญ่เนี่ยมีความพร้อมแต่ผมก็ได้ยินมานะครับอาจารย์จรุนศรีท่านท่านบอกคือโรงเรียนใหญ่เขาบอกว่าเรื่องเดียวที่เขาต้องจัดการได้คือจัดการเรื่องครูเพราะว่าครูเต็มวิชา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่าจัดการยังไงบูรณาการ
ค่ะ อันอันนี้ก็ด้วยค่ะเป็นเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่
เขาเขา
ประเด็นที่ที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรามีความอิสระในการที่จะ
อ่า
ให้เขาบริหารเวลาเอง
ครับ อืม
ทีนี้การ
แล้วอาจารย์ไปลดเวลาเขาด้วยนะทั้งแบบจากพันสองเหลือแปดร้อยกว่าเนี่ยนะอ่ะ
ค่ะ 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 ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เขาบริหารเวลาแล้วก็จะปรากฏว่าจากคุณครู วิทยาศาสตร์ที่อาจจะเคยสอนสองคาบต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคาบ
อ๋อแล้วสอนวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
คาบลดเขาก็จะ
อ่า
น้อยลงไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเกิดเอ่ออันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการว่าเวลาที่เอาหลักสูตรนี้ไปใช้ในในระดับสถานศึกษาแล้วเนี่ยจุดสตาร์ทของวิชาต่างๆที่อยู่ในโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นพร้อมกัน
ครับ อืม อ่า
อย่างเช่นนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยเปิดเทอมมาอาจจะต้องสอนเลย
ครับ อืม
แต่หน่วยบูรณาการ ที่จะต้องใช้ความรู้ในภาษาคณิตหรือ
ครับ
การเขียนมาใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะในกระบวนการตรงนี้เด็กเขาอาจจะต้องมีความสามารถในด้านการอ่านการเขียนการคิดคำนวณสัก
อืม อืม เป็นพื้นฐานมาก่อนถึงถึงเรียกว่า Basic Literacy สามอันเอาให้ให้ได้
ใช่พื้นฐานก่อน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีแยกขาดออกจากกัน
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะมามาจุดสตาร์ทเริ่มพร้อมกันบอกว่าอ่ะเปิดเทอมมาสอนทั้งอ่าอ่านเขียนคิดคำนวณแล้วในขณะเดียวกันบูรณาการไปด้วยเลย
อืม คิดวิเคราะห์เลย <laughs> ครับ
สำหรับป หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ยากที่หน่วยบูรณาการจะประสบความสำเร็จเพราะการบูรณาการมันคือการที่เราบอกว่า ให้เอาบริบท ของพื้นที่ตรงนั้นของห้องเรียนหรือว่าของโรงเรียนเนี่ยมาเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณครูจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนออกไปนอกโรงเรียนไป
ครับ ครับ อืม อืม
ดูต้นไม้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เขาเขียนใบไม้หรืออะไรเนี่ย ในขณะที่เริ่มเข้ามาเลยมันเป็นไปได้ยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องอสักระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เขารู้จักพยัญชนะสระรู้จักการที่จะสร้างคำอ่านอะไร
ให้มีพื้นฐาน
อืมแสดงว่าตัวหลักสูตรเราก็ค่อนข้างยืดหยุ่นมีทั้ง
พวกนี้ก่อนค่ะ ค่ะ
basic มีทั้ง
ใช่
functional literacy คราวนี้โรงเรียนอาจจะต้องจัดการ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งซึ่งก็จะเป็นเรื่องใหม่ของคุณครูจริงๆอืม
มันมันเป็นการบริหารจัดการของของสถานศึกษาค่ะที่ส่วนกลางก็ต้องอช่วยทำความเข้าใจตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าโรงเรียนของเราจะ
ครับ
ด้วยความที่อยู่กับหลักสูตรห้าหนึ่ง
นานมาก
มานานแล้วก็โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาเอาไปจัดตารางเรียนยังไงก็จะใช้ตารางเรียนอันนั้นตลอดหนึ่งปีการศึกษา
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นหลักสูตรหกแปดเนี่ย ตารางเรียนเปลี่ยนได้
โอ้โห
หน่วยนี้จบในคาบในสัปดาห์นี้สัปดาห์ต่อไปเป็นหน่วยอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ในคลินิกอาจารย์ยังบอกว่าบางหน่วยเนี่ยสอนข้ามเทอม อันนี้คุณครูก็จะงงๆเนี่ย
ใช่ซึ่ง ใช่ค่ะ
<laughs> มี
มันมันค่ะ
มีหน่วยเดียวสอนข้ามเทอมได้ด้วย
อันนี้มันมันคือคือต้องบอกว่าด้วยด้วยแนวคิดของหลักสูตรฐานสมรรถนะ
เออ ครับ
เวลาที่เราจะพัฒนานักเรียนเนี่ยมันไม่ใช่การที่ เราต้องพาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
มันไม่ใช่ว่าจบคาบนี้แล้วไปอีกสัปดาห์หนึ่งคุณค่อยมาต่อด้วย
ครับ อืม
ด้วย skill อันเดิมหรือพัฒนาตัวเดิมเพราะฉะนั้นมันเหมือนข้ามช่วงไป
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้หน่วยการเรียนรู้เนี่ยมันก็เลยต้องพาทำจบหน่วยหน่วยไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในหนึ่งหน่วยมันก็คือมีเป้าหมายเฉพาะที่ต้องการให้เกิดณตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าผมถาม
ค่ะ
ทั้งสองท่านว่า
ค่ะ
หนึ่งเทอมที่ผ่านมาเนี่ยเรากำลังจะเปิดเทอมแล้วเปิดเทอมแล้วด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้คลี่คลายบ้างไหมครับ กับความสับสนงุนงง
ผมว่าบรรยากาศต่างๆดีขึ้น
อืม
แล้วเราเห็นความชัดเจนขึ้นจากข้อมูลที่ลงไปติดตามประเมินจากจุดต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงในในสิ่งที่มันดีขึ้นมาทั้งผู้บริหารเองเนี่ย น่าจะเกือบทั้งหมดที่เราได้คุยด้วยเนาะว่าเขาเขาเห็นด้วยเขาเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงครูเกือบทั้งหมดมันจะมีอยู่ติ่งอยู่นิดเดียวเรื่องการวัดและประเมินผลที่ที่มาอยู่ช่วงท้ายของรายการในการทำกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนหรือจัดการเรียนรู้เนี่ยแล้วก็เติมในส่วนของ
อืม ครับ
คลินิกวิชาการไปครั้งที่หนึ่งสองสามสี่
อืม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 
ห้าตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์ประเด็นทุกอย่างและบรรยากาศก็ก็ดีขึ้นแล้วก็เสียงสะท้อน กับสิ่งที่ทั้งเด็กและผู้ปกครอง
ครับ
ทำให้หลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวามีความหมายมีคุณค่ากับเด็กๆก็มีถามเข้ามาจากคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจตั้งแต่รอบแรก
อืม อืม
หรือว่าบางทีท่านผอ.จากโรงเรียนนี้ที่เข้ามาครั้งแรกแล้วไปอยู่โรงเรียนอื่นก็อยากจะเอาโรงเรียนอื่นเข้ามาด้วยเพราะว่าเห็นเห็นสิ่งที่มันมันดีมันเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้น
ครับ ถ้าภาษาคือพรรคพวกเริ่มเปลี่ยนเราไปด้วย
กลัวตกขบวน
ตกกระบวนนะอาจารย์นั่นผมผมได้ยินท่านผอ.
อันนี้ผมว่าในบรรยากาศก็ดีครับ
บอกว่าการประเมินผลทำไมการประเมินผลมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้
คือเราค่อนข้างจะเปลี่ยนเนาะจากเดิมเนี่ยเราสอบเสร็จเราเห็นคะแนนแล้วเด็กคนนี้ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่ห้าแต่ว่ากระบวนการที่เราจากการเรียนรู้ใหม่ตามหลักสูตรหกแปดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าใช่ครับเรา อืมอืมอืม ครับ
มันต้องใช้กระบวนการในการสังเกตการดูการอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นครูเราเนี่ยอย่างจุดอ่อนนะครับเมื่อเช้าก็คุยกับทางคณะศึกษามชเหมือนกันประเด็นนี้ว่าการจะตัดสินใจหรือว่าการด้วย เขาเรียกว่า บริบทของความเป็นคนไทยเนาะเราก็จะเกรงใจเราก็ไม่กล้าตัดสินใจจะมีความอลุ่มอล่วยอ้อมชอมกันมากเราเราไม่เหมือนทางวัฒนธรรมทางฝรั่งที่ว่า
อืม ครับ
ถูกผิดคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเรามีความกล้าจัดคนอื่นหรือตัดสินคนอื่นเพราะฉะนั้นบริบทในสังคมอย่างเงี้ยของครูไทยไม่ค่อยมีแต่ถ้ามัน
อืม ครับ อืม
มาจนด้วยสภาพจริงว่า ได้คะแนนห้าก็คือห้าก็คือจบเลยแต่ถ้ามันจะบอกว่าระดับความสามารถเชี่ยวชาญชำนาญอะไรเงี้ย
ครับ จะถูกตีความ
ตัวจะยังไง
จะถูกตีความใช่ไหมอื
ก็ ครูก็เลยไม่กล้าสักเท่าไหร่แต่พอหลังๆเราเราได้ให้ข้อมูลได้ได้คลี่
ม ครับ
รูบิกได้คลี่รายละเอียดว่ามันเป็นอะไรยังไงดูจากตรงไหนนับยังไงบ้าง ครูก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มมีความมั่นใจหรืออะไรต่างๆ
อาจารย์ช่วยขยายให้ให้ฟังหน่อยครับว่าอาจารย์คลี่คลายพวกนี้เป็นไงเพราะว่าอาจารย์จะบอกว่าประเมินเนี่ยหนึ่งก็คือมันประเมินเป็นก้อนความสามารถ
ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจบ นั้นคำคะแนนเลยเป็นร่องรอยไป
ใช่ เนี่ย
อีกอันหนึ่งก็ในคลินิกวิชาการก็จะบอกว่าเราต้องให้นักเรียนเนี่ย มีโอกาสในการประเมินตัวเอง
อืม
ไอ้กระบวนการแบบนี้อาจารย์ทำยังไงทำให้ครูเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่ายๆโอ้ผมนึกถึงว่าผมสอนมาสิบเจ็ดปีแล้วแล้วชีวิตผมต้องเปลี่ยนเนี่ย อาจารย์ทำกันยังไงครับ
คือ
อืม
คือโดยโดยธรรมชาติของของของการเรียนการสอนจริงๆก็เคยเคยเป็นคุณครูอยู่บ้างก็ประมาณปีหนึ่งโดยธรรมชาติของการเรียนการสอนเนี่ยเราจะ
อ่า ครับ
สอนเสร็จแล้วเราถึงจะประเมิน
ครับ
ด้วยกรอบแนวคิดเราจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนเสร็จแล้วแล้วก็ประเมินตามหลังเนี่ยมันคือการประเมินว่าเด็กรู้เข้าใจในสิ่งที่เราสอนไปแล้วหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นการรู้การเข้าใจหรือไม่ก็เลยตีออกมาเป็นคะแนน เอาเครื่องมือไปวัดเด็กทำได้เท่าไหร่ก็ให้คะแนนเท่านั้นก็คือเก็บเป็นคะแนนแต่ไม่ได้ตีไม่ได้ตีความหมายมาเหมือนที่คุยกันเมื่อกี้ว่ามันต้องตีความหมายว่าคำว่าห้าคะแนนที่เด็กได้เนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นเราพยายามการปรับแก้เนื่องจากว่าว่าทำไมต้องมาเปลี่ยนแนวคิดของการประเมินตรงนี้เนื่องจากว่าพอเราเปลี่ยนแนวคิดของการ การจัดการศึกษามาเป็นฐานสมรรถนะ
ครับ
ฐานสมรรถนะมันคือการที่เรากำลังพัฒนาความสามารถของคนในการที่จะทำงาน
อืม แล้วใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆไม่ใช่แบบอยู่ในห้องเรียนอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่ใช่แค่โฟกัสไปที่ห้องเรียนว่าเด็กรู้อะไรทำอะไรได้ในห้องเรียนแต่เรากำลังพยายามที่จะดึงเด็กออกนอกห้องเรียนเพราะฉะนั้นการดึงเด็กออกออกนอกห้องเรียนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากที่เราจะ
ครับ ครับ อืม
เอาเด็กไปเรียนในสถานที่ต่างๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณครูสิ่งที่คุณครูทำได้ก็คือต้องจำลองโลกข้างนอกเข้ามาอยู่ในห้องเรียนหรืออย่างน้อยก็คืออยู่ในบริเวณโรงเรียนเพราะฉะนั้นในกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยการที่เราเอาโลกเข้ามาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยให้เขาทำงานเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าทำงานชิ้นนี้แล้วได้เท่าไหร่
โอ้โห อ๋อ
แต่มันต้องดูคุณภาพของงานที่ว่าเด็กเด็กทำงานเสร็จแล้วคุณภาพของงานที่ได้นั้นคืออะไร เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสอนให้คนทำงานได้
อืม
มันไม่รอไปดูว่าสอนไปแล้วไปจบว่าทำงานได้ไหมมันทำไม่ได้แบบนั้นแต่มันต้องดูระหว่างที่เราจัดกิจกรรมว่าเขาทำได้ไหมในระหว่างที่
เขาจะต้อง
อืม
เราจัด
สะสมไป
เขาเกิดการเรียนรู้
กิจกรรม
เรื่อยๆใช่
อะไร
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
เขาเกิดอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าชั่วโมงนี้เขาทำได้
อืม อืม
ก็โอเคชั่วโมงนี้เขาผ่านในพฤติกรรมแรกแต่ว่าการทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันไม่ได้แค่พฤติกรรมเดียวหรือทักษะ
พฤติกรรมเดียวอืม
ครับ
เดียวมันต้องหลายทักษะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการสะสมทักษะของเด็กเพราะฉะนั้นการสะสมทักษะของเด็กก็คือการ
อืม ครับ
up skill ที่เราจะเพิ่มให้เขาเนี่ยค่ะในชั่วโมงสอนต่างๆที่เขาจะได้เรียนต่อไปมันคือการ
อืม
up skill ที่มันยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในความเป็นคุณครูผู้สอนก็เลยต้องเปลี่ยนว่าหลังจากเปลี่ยนจากการที่เราจะรอประเมินเมื่อจบบทเรียนเนี่ยต้องมาเฝ้าคอยสังเกตว่าในสิ่งที่เรากำลังพาเขาทำเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรากำลังจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราไม่ได้มุ่งแค่ความรู้
อืม ครับ
แต่เรากำลังต้องดูว่าเขาทำได้หรือไม่ทำคือการลงมือ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือแม้แต่เป็นการพูดการอะไรก็แล้วแต่นี่คือเป็นเป็น skill เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูต้องเฝ้าสังเกต
ครับ
skill ของนักเรียน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการเฝ้า สังเกต skill คือการเราพยายามเก็บรวบรวมพฤติกรรมของเขาเพื่อที่จะ up skill ของเขาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะอันนี้คือในส่วนของที่ว่าเรา
เพราะว่า ครับ
จะพาคุณครูทำยังไงเพราะฉะนั้น การที่จะทำได้คุณครูต้องต้องเปลี่ยน
อ่าฮะ
mindset ในเรื่องของการวัดและประเมินพอสมควรถึงจะพาเขาไปได้
ครูต้อง ต้องมี energy
ค่ะ
คุณครูนี่แบบต้องทำงานหนักขึ้นไหมอาจารย์ในแง่หลักสูตรนี้
ใช่ค่ะในในในกระบวนการของของฐานสมรรถนะก็เลย
ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นประเด็นว่าเวลาที่เราจัดการเรียนการสอนเรามุ่งพัฒนา
อืม
skill ไม่ได้มุ่งไป
ความรู้
ความรู้แต่ว่าในส่วนของกระบวนการพัฒนา
อืม
skill อะเราต้องเอาความรู้ที่ต้องการให้เขาได้เรียนรู้น่ะมาเป็น
มีความรู้มีพฤติกรรมมีอะไร
อือ
ใช่
ที่เขาจะ
ฮึจะมี
หลอก
ใช่
ทักษะที่
กัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้
อืม
มันก็เลยจะเป็นเป็นความรู้ที่ที่จำเป็นแต่แน่นอนว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ความรู้อื่นๆเนี่ยเขาสามารถที่จะค้นคว้าหาได้จาก skill ที่เขาได้รับการพัฒนาแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ค่ะก็คือ
เราก็หวังว่า
ก็คิดว่า
ต่อไปวันข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราจะไม่ได้ต้องมามีประโยคเด็ดว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
มันจะไม่เกิดประเด็นแบบนั้น
อ๋อนะครับ <laughs> โอ้เอออืม
มันจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นอย่างเด็กบางคนเนี่ยสอบได้คะแนนรู้ไหมถามรู้เนื้อหาไม่รู้เข้าใจไหมแต่พอจะเอามา
ครับ
ลงมือปฏิบัติจะทำอะไรจะ ทำชิ้นงานอะไรสักอย่างหนึ่งไม่สำเร็จแต่ก็มีความรู้ไหมมี
อืม ครับ
อันเนี้ยสิ่งที่ครูเราก็ต้องมาคอยดูว่าเขาขาดอะไรแล้วเราจะต้องมาพัฒนาช่วยเขาเติมอะไรให้เขา
ครับ
สำเร็จตามเป้าหมายในในผลงานหรือในชิ้นงานที่เขาจะต้องทำเพราะฉะนั้นครูก็ต้องนอกจาก เป็นคนสอนเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เป็นคนสอนเลย มันก็ต้องต้องเป็นทางโคชชิ่งเป็นคนที่คอยสนับสนุนเป็นคนจัดประสบการณ์เป็นอะไรหลายๆอย่าง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้องใช้พลังครูค่อนข้างใช้เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงว่าเราจะมีความหวังอะไรว่าพลังครูจะเปลี่ยนการศึกษาไทย
โอเคครับ
ด้วยด้วยด้วยพลังครูไทยแน่นอนครับ
พลังครูจะเปลี่ยนการศึกษาไทยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่เราพูดถึงหลักสูตรฐานสมรรถนะที่ รอคอยกันมานานแล้วก็ทางผอ.ก็บอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแทรกตัวอยู่ใน ห้าหนึ่ง แล้วเวลามันปรับเนี่ยจังหวะนี้คือปรับที่ปฐมวัยและปฐมต้นก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจคือครูครับครูเปลี่ยนเด็กเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี หน้านะครับเราจะมาคุยกันว่าแล้วเราจะไปต่อยังไงนะครับซึ่งตอนนี้จะมีคนเงี่ยหูฟังว่าจะไปต่อไหมหรือว่าเอาแค่นี้